เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet แล้วก็อยู่กับข้อมูลบ่อใหม่นะครับซึ่งหลายๆคนคงเห็นโพสต์บ้างแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะครับบ่อใหม่ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ก็จะเป็นบ่อที่มีชื่อว่า SKARLAND นะครับ set up อยู่ที่นอร์เวย์นะครับทางเหนือ ถ้าตามมุมมองแผนที่น่าจะอยู่ประมาณข้างบนตรงนี้นะครับแน่นอนบ่อนี้เป็นบ่อทะเลอีกแล้วนะครับติดต่อกันเลยทะเลมาลดีฟแล้วก็มานอร์เวย์เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสำหรับข้อมูลที่ทีมงานเปิดเผยกันมานะครับข้อมูลแรกสถานที่นะครับแน่นอนเป็น SKARLAND FJORD นะครับเป็นเหมือนอ่าวเล็กๆว่าอย่างนั้นเถอะเป็นเหมือนอ่าวอ่าวนึงนะครับไม่ได้ออกทะเลกว้างขนาดนั้นแล้วก็จะเป็นโซนที่มีภูเขาน้ำแข็งด้วยนะครับเป็นโซนที่เราจะเห็นฝั่งของแผ่นดินแล้วก็ฝั่งของภูเขาน้ำแข็งแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับนอกจากชื่อบ่อ SKARLAND แล้วเนี่ยก็คือภาพนี้นะครับทุกคนในภาพนี้เราจะเห็นแล้วล่ะว่าบ่อจะมีจุดวาร์ปสองจุดนะครับสายพันธุ์ปลาแน่นอนยังไม่ได้บอกแต่สิ่งที่เห็นเลยก็คือทีมงานใช้ตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยแปดเพื่อมาทดสอบนะครับเท่าที่เราเห็นเราสามารถเดาได้เลยนะครับว่าบ่อนี้ จะมีเลเวลมากกว่าหนึ่งร้อยแน่นอนต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดเป๊ะเหมือนที่ทีมงานเขาใช้ตัวละครเวลหนึ่งร้อยแปดมาหรือเปล่านะครับ หรือจะแค่หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยสี่ก็ว่ากันไปแต่แน่นอนถ้าในเมื่อปัจจุบันเลเวลตันคือหนึ่งร้อยนะครับถ้ามีบ่อที่เวลสูงกว่าขึ้นมา max level ตันก็จะสูงขึ้นอีกอาจจะเป็นเวลหนึ่งร้อยสิบหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันเราก็จะเดาคร่าวๆได้แล้วว่าบ่อไม่ใช่บ่อที่ต่ำกว่าเวลร้อยแน่นอนนะครับสำหรับ SKARLAND นะ อีกอย่างหนึ่งที่จะเสริมให้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นว่าตัวทีมงานเป็นเลเวลหนึ่งร้อยแปดแล้วก็มี rank อีกเก้าสิบเก้านะครับหลายๆคนยังเข้าใจผิดว่าเราเอา rank เนี่ย มาปนกับเลเวลมารวมกับเลเวลแล้วนับเป็นเลเวลเดียวกันได้ไหมไม่ไม่ได้นะครับทุกคนมันไม่ใช่เลเวลนะ rank ก็ rank เลเวลก็คือเลเวลนะครับดูแค่ตรงรูปดาวก็พอ เลเวลข้างหลังก็คือเป็น rank หลังจากที่เราเก็บเวลจนตันแล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นเป็น rank หนึ่ง rank สอง rank สามนะครับ ตามลำดับไปเนาะอ่าแล้วก็ข้อมูลต่อมาก็คือเรืออิงกฤษนะครับเรือนี้มีชื่อว่าอิงกฤษ เรือลำนี้จะกลายเป็นเรือเช่าสำหรับบ่อนอร์เวย์นะครับเท่าที่ผมมองนะครับผมเดาว่าอาจจะยืนได้แค่สองคนนะครับ จากจุดวางเบ็ดสองคันที่เห็นด้านข้างเรือนะครับผมคิดว่าน่าจะมีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับอาจจะต้องยืนหันหลังชนกันบนเรือก็ได้นะครับแต่ต้องรอดูเนาะลำนี้เป็นเรือเช่านะทุกคนโทรมๆแบบนี้ไม่ใช่เรือขายแน่นอนนะครับส่วนอีกข้อมูลหนึ่งก็คือเรือขายเรือขายจะมีชื่อว่าวอลคิลี่นะครับ เป็นเรือสำหรับโซนทางเหนือโซนไวกิ้งเขานะครับ ก็ตามภาพเรือสวยอยู่ดูจากรูปภาพแล้วเป็นเรือสวยอยู่นะครับก็จะมีห้องคนขับแยกต่างหาก อยู่ด้านในภาวนาให้มันเดินบนเรือได้เถอะนะครับวุ่นวายดีดูจากภาพขาตั้งเบ็ดนะครับจะเห็นว่าแบ่งเป็นสามคันสองจุดถ้าให้เดาก็อาจจะยืนได้สักสี่คนแล้วก็สามารถวางเบ็ดได้สามคันหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามัน วางเป็นสามสามอ่ะไม่ได้แบบจับคู่เป็นคู่เป็นคู่เหมือนมาลดีฟนะครับก็เลยเดาเล่นๆว่าอาจจะวางได้สี่คนแล้วก็มีฝั่งตรงข้าม หรือถ้าจะยืนได้สองคนแค่ฝั่งนี้ก็กระไรอยู่นะครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องเติมเรือแพ็คก็ได้ไปใช้เรือเช่าก็พอแล้วมั้งแล้วก็เรื่องของกระชังเรือก็ยังไม่ได้บอกนะครับคือเราจะรู้เรื่องของกระชังเรือก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าปลาใหญ่สุดแค่ไหนนะจะได้มีผลกับเรื่องของการใส่ปลานะครับนี่สำหรับเรือวาลคิรี่ส่วนราคานะเหรอผมก็เดาก็น่าจะราคาเท่ากับเรือมาลดีฟนะเพราะว่าถ้าสูงกว่านี้ก็จะโดนด่ากันอีกนะครับเหมือนรอบที่ญี่ปุ่นมาใหม่ๆก็ทีมงานโดนด่าเละนะครับก็น่าจะคงจะอยู่ในราคาที่ใกล้ๆกันถ้าขึ้นก็ขึ้นไม่มากนะครับแต่ไม่ถูกกว่าแน่นอนนี่คือการคาดเดาเท่านั้นนะครับทุกคนอ่าตรงนี้ก็คือสกาวิกาก็คือน่าจะเป็นโซนหมู่บ้านนะครับโซนท่าเรือโซนหมู่บ้านต่างๆของชาวนอร์เวย์เขาไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมี quest ได้ทำเยอะแยะมี เอ็น พี ซี มี เอ็น พี ซี มาคอยยืนรับส่ง quest เพิ่มนะครับแถมรูปนี้ยังมีอีอุ้งด้วยเนี่ยยังมีน้องอุ้งนอนอยู่ด้วยนอนหันมองกล้องด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นตุ๊กตาหรือตัวจริงนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศนะครับคือรอบนี้มาเนี่ยในอ่าวเดียวกันจะมีโซนที่เขาเรียกเป็นโซนสภาพอากาศเลวร้ายประมาณนั้นละกันนะครับก็จะมีพายุฝนมีฟ้าผ่าฟ้าร้องนะครับถ้าเป็นในตอนกลางคืนเราก็จะได้เห็นแสงเหนือนะครับสวยๆกันไปแล้วก็มาดูภายใต้เรือนะครับอันนี้คือภาพที่อยู่ด้านในเรือวาคิลี่เป็นเรือเรือขายนะ เรือแพ็คนะครับก็จะเป็นห้องแบบนี้ เป็นห้องคนขับต่างหาก และดูเหมือนเรือเราจะสามารถชนแผ่นน้ำแข็งแตกได้ด้วยเหมือนในบ่อจะมีแผ่นน้ำแข็งอยู่ แล้วก็เราสามารถชนแผ่นน้ำแข็งระเบิดได้ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ประมาณนึงคลื่นลมสูงมากถ้าเป็นโซนนี้ ถ้าเป็นโซนอื่นก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้ก็ได้นะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้สำหรับข้อมูลที่เปิดเผยมาตอนนี้นะครับสำหรับสกาแลนด์ที่นอร์เวย์ เดาไว้เลยว่าเลบ่อเลเวลสูงกว่าเวลหนึ่งร้อยแน่นอนนะครับส่วนอันนี้เดานะครับว่า Diary Dev ครั้งหน้าก็จะอาจจะเปิดเผยเรื่องของชนิดปลานะครับ ว่ามีปลาอะไรน่าสนใจน่าให้เราได้ซื้อแพ็กกันไหมนะครับก็รอแล้วกัน ตามนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ถือว่ามาสรุปให้เท่านี้นะครับกับสิ่งที่ทีมงานประกาศมาใหม่สำหรับข้อมูลของ บ่อนอร์เวย์นะครับหรือสกาแลนด์ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปมาเป็นคลิปสรุปแบบนี้ให้นะครับสำหรับชนิดปลาหรือข้อมูลใหม่ๆนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย